สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโบนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะอ่าเรียนรู้ในเรื่องของบทบัญญัติไตรยางศ์การแก้ปัญหาบัญญัติไตรยางศ์นะคะก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าบทบัญญัติไตรยางศ์คืออะไรบัญญัติไตรยางศ์คือการเปรียบเทียบนะคะนักเรียนการเปรียบเทียบสมมุติว่าเขาจะให้นักเรียนมาสามจำนวนแล้วเขาจะให้นักเรียนหาจำนวนที่สี่นะคะไตรที่แปลว่าสามโดยสิ่งของที่เขากำหนดให้มันจะต้องสัมพันธ์กันนะคะก็คือถ้าจำนวนอ่ะอย่างนี้นะคะตัวนี้จะเป็นหนังสือที่นักเรียนได้รับนะคะแต่ว่าตอนนี้นักเรียนยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องรอทางโรงเรียนเขานัดให้นักเรียนมารับอีกครั้งหนึ่งนะคะตัวนี้ก็ดูกับคุณครูโบไปก่อนเนาะอ่ะก็คือจำนวนของสิ่งของที่สัมพันธ์กันไปในทางอ่ะจำนวนของสองสิ่งที่สัมพันธ์กันไปในทางเดียวกันนะคะถ้าสิ่งหนึ่งเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งก็จะเพิ่มด้วยถ้าสิ่งหนึ่งลดอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องลดด้วยอ่ะถ้าอ่านจากทฤษฎีหรือว่านิยามเราก็จะอ่าอาจจะมองภาพไม่เห็นนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าการเปรียบเทียบบทบัญญัติไตรยางศ์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะอ่ะสมมุติว่าวันนี้นะคะคุณครูโบไปตลาดแล้วซื้อแมสมาที่เขาแพ็คไว้เป็นถุงแบบนี้นะคะอ่ะมีอยู่ทั้งหมดอ่ะเอาง่ายๆก่อนมีอยู่ทั้งหมดสองชิ้นถ้าแมสมีสองชิ้นคุณครูโบซื้อมาในราคาสิบบาทอ่ะคุณครูโบซื้อแมสสองชิ้นในราคาสิบบาทแล้วถ้าครูโบซื้อแมสหนึ่งชิ้นจะราคาเท่าไหร่คะจะราคาเท่าไหร่คะสองชิ้นราคาสิบบาทเพราะฉะนั้นหนึ่งชิ้นจะต้องมีค่าเท่ากับกี่บาทคะห้าบาทถูกไหมลูกเราใช้วิธีอะไรเราใช้วิธีการการหารนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งชิ้นมีค่าห้าบาทแล้วถ้าครูโบถามต่อว่าสมมุติว่าครูโบอยากได้แมสทั้งหมดอ่ะอยากได้ผ้าปิดจมูกเนี่ยทั้งหมดอ่าสามชิ้นครูโบต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะเราต้องคิดเป็นสเต็ปนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือแมสสองชิ้นราคาสิบบาทขั้นตอนที่สองแมสหนึ่งชิ้นราคาห้าบาทขั้นตอนที่สามนะคะแมสสามชิ้นราคาเท่าไหร่หนึ่งชิ้นห้าบาทถ้าสามชิ้นก็คือกี่บาทคะลูกห้าบวกกันสามครั้งมีค่าเท่ากับสิบห้าใช่ไหมคะหรือมีค่าเท่ากับหรือมีค่าเท่ากับสามคูณอยู่กับห้าถูกไหมคะอ่าตัวนี้จะเป็นการเปรียบเทียบในบทบัญญัติไตรยางศ์นะคะของเนื้อหาเนื้อหาตัวนี้นะคะอ่ะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะยกตัวอย่างเพิ่มเติมอ่ะสมมุติว่าคุณครูโบมีดินสอสีอยู่ ทั้งหมด สามแท่งอ่ะนักเรียนเห็นไหมเนี่ยคุณครูมีดินสอสีอยู่ทั้งหมดสามแท่ง แล้วสามแท่งนี้คุณครูไปซื้อมาจากตลาดในราคาสามสิบบาท ซื้อสามแท่งสามสิบบาทครูโบถามว่าถ้าครูโบซื้อ หนึ่งแท่งครูโบต้องจ่ายเงินเท่าไหร่คะแสดงว่าหนึ่งแท่งมันคือราคาเท่าไหร่คะลูก หนึ่งแท่งคือราคาเท่าไหร่คะ คือราคาสิบบาทถูกไหมเราใช้วิธีการหารใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เราจะรู้แล้วว่าถ้าซื้อหนึ่งแท่งราคาสิบบาท แต่ครูโบซื้อมาสามถูกไหมลูกในในที่นี้คุณครูโบถามว่าซื้อมาสามแท่งราคาสามสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งแท่งก็คือราคาสิบบาทแต่ทีนี้ครูโบอยากทราบว่า แล้วถ้าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าพรุ่งนี้ครูโบอยากไปซื้อปากกาอีก นะคะแต่จะไม่เอาสามแท่งหรือจะไม่เอาหนึ่งแท่งแล้วนะพรุ่งนี้คุณครูโบอยากจะซื้อเพื่อที่จะนำไปแจกให้นักเรียนนะคะอ่านักเรียนของเรามีทั้งหมด อ่ามีทั้งหมดห้าห้องใช่ไหมลูกทีนี้ครูโบให้นักเรียนทำแบบทดสอบแล้วก็มีคนที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละห้องห้องละหนึ่งคนครูโบจะซื้อปากกาให้เป็นรางวัล เพราะฉะนั้นครูโบต้องซื้อปากกาทั้งหมดห้าแท่งใช่ไหมคะห้องละหนึ่งแท่งนะคะทีนี้ครูโบก็เลยถามว่าถ้าครูโบซื้อปากกาห้าแท่งล่ะเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าครูโบซื้อปากกาห้าแท่งเป็นเงินเท่าไหร่คะ ห้าแท่งเป็นเงินเท่าไหร่ อ่าเป็นเงินเท่าไหร่คะหนึ่งแท่งคือสิบบาทสองแท่งคือยี่สิบสามแท่งคือ สามสิบสี่แท่งคือ สี่สิบและห้าแท่งคือห้าสิบบาทโอเคมันก็คือสิบบวกกันห้าครั้งใช่ไหมคะ หรือมีค่าเท่ากับห้าคูณอยู่กับสิบนั่นเองนะคะ อ่ะตัวนี้ก็คือการเปรียบเทียบบทบัญญัติไตรยางศ์นะคะหรือกรณีหนึ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะคะก็คือการซื้อไข่ไก่นะคะการซื้อไข่ไก่ เหมือนอย่างเมื่อวานนะคะคุณครูโบไปซื้อไข่ไก่มายี่สิบบาทครูโบได้ไข่ไก่สี่ฟองอ่ายี่สิบบาทซื้อไข่ไก่ได้สี่ฟองแสดงว่าไข่ไก่หนึ่งฟองมีค่าเท่าไหร่ ไข่ไก่สี่ฟองราคายี่สิบบาทไข่ไก่หนึ่งฟองก็คือต้องนำยี่สิบไปหารอยู่กับสี่ถูกไหมคะก็จะได้ราคาของไข่ไก่หนึ่งฟองก็คือมีค่าเท่ากับห้าบาทนั่นเองถูกไหมลูก อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าครูโบมีเงินสามสิบบาทครูโบจะซื้อไข่ไก่ได้กี่ฟอง หนึ่งฟองห้าบาทถ้าสามสิบบาทจะซื้อไข่ไก่ได้กี่ฟองคะ ใช้วิธีการหารใช่ไหมคะก็ต้องนำสามสิบตั้งหารด้วยห้ามีค่าเท่ากับหกเพราะฉะนั้นไข่ไก่ถ้ามีเงินสามสิบบาทเราจะซื้อไข่ไก่ได้ทั้งหมดหกฟองนะคะตัวนี้จะเป็นบทบัญญัติไตรยางศ์เรื่องของบัญญัติไตรยางศ์ที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนก่อนนะคะอ่ะโจทย์กำหนด เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าบทบัญญัติไตรยางศ์โจทย์จะกำหนดมาให้ สามจำนวนแล้วให้เราหาจำนวนที่สี่อ่าแล้วให้เราหาจำนวนที่สี่นะคะทีนี้เวลาโจทย์ถามนะคะเวลาโจทย์ถามถ้าโจทย์เขาถามหรือเขาอยากรู้อะไรนะคะ ให้เขียนตัวนั้นไว้ฝั่งขวามือนะคะอ่ะดูสเต็ปที่หนึ่งนะคะอ่ะดูโจทย์โจทย์เขาบอกว่าน้ำผลไม้สองกล่องราคาสามสิบบาท ถ้าพิมพรซื้อน้ำผลไม้ห้ากล่องพิมพรต้องจ่ายเงินเท่าไหร่อ่ะสิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือราคาที่พิมพรต้องจ่ายเงินถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากรู้คือคำว่าราคาที่ต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเขาอยากรู้อะไรให้หนูใส่ไว้ฝั่งขวามือเวลาใส่ใส่ยังไงอ่ามาดูตรงนี้นะคะเวลาใส่ดูตรงนี้นะคะอ่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ น้ำผลไม้สองกล่องอ่าตัวนี้คือลอกมาจากโจทย์เลยนะก็คือตามที่เขากำหนดให้เลยนะคะ น้ำผลไม้สองกล่องราคาสามสิบบาทอ่ะ จะเห็นว่าตรงที่เป็นราคาสิ่งที่เขาอยากรู้มันจะอยู่ฝั่ง ขวามือนะคะมันจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ อ่ะ น้ำผลไม้สองกล่องราคาสามสิบบาทเราต้องมาหาก่อนว่าหนึ่งกล่องมันราคาเท่าไหร่ทีนี้ โดยบรรทัดที่สองเราก็หาหนึ่งกล่องเมื่อกี้เขาบอกสองกล่องใช่ไหมแต่ทีนี้บรรทัดที่สองเราจะต้องเปรียบเทียบกับหนึ่งเสมอนะคะต้องจำไว้นะลูกว่าบรรทัดที่สองเราต้องเปรียบเทียบกับจำนวนหนึ่งเสมอนะคะน้ำผลไม้หนึ่งกล่องราคาอ่ะในเรื่องของบทบัญญัติไตรยางศ์นะคะ เราจะใช้เนื้อหาของการคูณและการหารนะคะอ่ะ น้ำผลไม้สามสิบกล่องอ่ะน้ำผลไม้หนึ่งกล่องจะต้องราคาสามสิบ หารด้วยสองอ่าเพราะว่าสามสิบบาทได้สองกล่องหนึ่งกล่องก็จะต้องราคาสามสิบหารด้วยสองนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้าถูกไหม แล้วบรรทัดที่สามนะคะก็คือสิ่งที่เขาอยากทราบนะคะว่าถ้าพิมพรเนี่ยซื้อน้ำผลไม้ห้ากล่องเนี่ยจะต้องเป็นเงินเท่าไหร่ในเมื่อเรารู้แล้วว่าหนึ่งกล่องคือสิบห้าบาทนะคะจากบรรทัดที่สองเราจะเห็นว่าหนึ่งกล่องมันคือสิบห้าบาทนะเออแล้วพิมพรเนี่ยเขาอยากซื้อห้ากล่องนะคะพิมพรเขาอยากซื้อห้ากล่องเพราะฉะนั้น เราก็ต้องนำสิบห้ามาบวกกันห้าครั้งใช่ไหมคะหรือเอาสิบห้าคูณอยู่กับห้านั่นเองก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบห้าบาท มาถึงตรงนี้ใครงงไหมคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ อ่ะอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้นะคะนักเรียนสิ่งที่เขาอยากรู้คือราคานะคะสิ่งที่เขาอยากรู้คือราคานักเรียนต้องใส่ไว้ฝั่งขวามือนะคะแล้วทีนี้บรรทัดแรกเลยที่เขาบอกก็คือน้ำผลไม้ราคาสองกล่องอ่าน้ำผลไม้สองกล่องราคาสามสิบบาทอ่า ราคาสามสิบ บาทนะคะ ทีนี้เขาอยากรู้ว่าถ้าซื้อห้ากล่องเนี่ยมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าห้ากล่องเป็นเงินเท่าไหร่ เราต้องรู้ก่อนว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราต้องมาหาก่อนว่าหนึ่งกล่องเนี่ยราคาเท่าไหร่ โดยเราก็จะมาเขียนในบรรทัดที่สองว่าหนึ่งกล่องราคาสามสิบหารด้วยสองทำไมถึงเป็นสามสิบหารด้วยสองอ่ะนักเรียนลองจินตนาการตามที่ครูโบบอกเมื่อกี้ แมสอ่ะแมสนะคะแมสสองชิ้นราคาสิบบาทใช่ไหมแมสสองชิ้นราคาสิบบาทแมสสองชิ้นราคาสิบบาทเพราะฉะนั้นแมสหนึ่งชิ้นราคาเท่าไหร่ราคาห้าบาทใช้วิธีการนำเอาสิบหารด้วยจำนวนชิ้นนะคะก็คือเอาราคานะคะราคาสิบบาทหารด้วยสองชิ้นนี้เราก็จะรู้ว่าหนึ่งชิ้นมันตกชิ้นละเท่าไหร่นะคะอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันน้ำผลไม้สองกล่องราคาสามสิบถ้าน้ำผลไม้หนึ่งกล่องจะต้องราคาก็คือเอาสามสิบหารด้วยสองเราจะได้รู้ว่าหนึ่งกล่องมันคือสิบห้าบาทนะเออพอมาบรรทัดที่สองเรารู้แล้วว่าหนึ่งกล่องคือสิบห้าบาทนะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดที่สามเราก็หาในสิ่งที่โจทย์อยากรู้นั่นก็คือถ้าพิมพรซื้อน้ำผลไม้ห้ากล่องพิมพรจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่โดยการนำเอาห้าคูณอยู่กับสิบห้า ห้าตัวนี้มาจากห้ากล่องนะคะมาจากห้ากล่องที่พิมพรเขาต้องการซื้อและสิบห้าตัวหลังก็คือราคากล่องละเออราคากล่องละนะคะราคากล่องละสิบห้าบาทนะคะคูณกันก็จะได้เจ็ดสิบห้าบาทนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถึงตอบเท่ากับเจ็ดสิบห้านะคะอ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอ่ะสบู่หกก้อนสบู่หกก้อนราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าต้อมซื้อสบู่สี่ก้อนต้องจ่ายเงินเท่าใดอ่าอย่าลืมว่าเราต้องหามาเปรียบเทียบกับจำนวนหนึ่งก่อนนะคะสบู่หกก้อนราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสิ่งที่เราจะต้องหาในลำดับแรกก็คือแล้วสบู่หนึ่งก้อนล่ะราคาเท่าใดราคาเท่าไหร่นะคะอ่ะมาดูเลยค่ะทีนี้สิ่งที่เขาต้องถามสิ่งที่เขาต้องการจะรู้ก็คือว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคำว่าราคาต้องอยู่ฝั่งขวามือใช่ไหมคะสิ่งที่เขาถามนี่ไงราคาต้องอยู่ฝั่งขวามือราคาต้องอยู่ฝั่งขวามือนะคะอ่ะบรรทัดที่หนึ่งค่ะสบู่หกก้อนอันนี้คือมาจากโจทย์เลยนะคะสบู่หกก้อนราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทบรรทัดที่สองครูโบบอกว่าให้ยึดการเปรียบเทียบกับหนึ่งเสมอหนึ่งกล่องหนึ่งก้อนหนึ่งหน่วยหนึ่งผลหนึ่งชิ้นนะคะอ่ะบรรทัดที่สองสบู่หนึ่งก้อนราคาราคาราคาเท่าไหร่ราคาก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหารกับหารด้วยหกนะคะหารด้วยหกเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมันคือสบู่หกก้อนเพราะฉะนั้นเราหาหนึ่งก้อนเราก็ต้องเอาหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยหกเราถึงจะทราบจำนวนหนึ่งก้อนนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นอ่ะสบู่หนึ่งก้อนราคา ยี่สิบ บาท เออ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าแล้วถ้าต้อมเนี่ยจะซื้อสบู่สี่ก้อนต้อมต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ ก็คือเอา ยี่สิบ บวกกันสี่ครั้งใช่ไหมคะ เพราะว่าหนึ่งก้อนคือ ยี่สิบ จะซื้อสี่ก้อนก็คือเอา ยี่สิบ บวกกันสี่ครั้ง หรือมีค่าเท่ากับ สี่คูณด้วย ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปดสิบ บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ แปดสิบ บาทเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ง่ายๆอ่ะดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ สุธีราจัดวุ้นกะทิ สิบสอง กระทง บรรจุใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันได้สองกระทง ได้สองกล่อง ถ้ามีวุ้นกะทิ สามร้อย กระทง สุธีราจัดวุ้นกะทิได้กี่กล่อง สิบสอง กระทง บรรจุใส่กล่องได้สองกล่อง กล่องละเท่าๆกัน อ่า ทีนี้ เขาถามว่าสุธีราจะจัดวุ้นกะทิได้กี่กล่องนะคะ ก็คือการบรรจุใส่กล่องว่าได้กี่กล่อง เราต้องเอาใส่ฝั่งขวามือนะคะ อ่ะ นี่เห็นไหม เขาถามว่าจะจัดใส่ได้ทั้งหมดกี่กล่องนะคะ อ่ะ บรรทัดที่หนึ่ง สุธีรามีวุ้นกะทิ สิบสอง กระทง บรรจุได้สองกล่อง เพราะฉะนั้นวุ้นกะทิ หนึ่ง กระทง จะบรรจุใส่กล่องได้ สองส่วนด้วย สิบสอง ถูกไหมคะ สองส่วนด้วย สิบสอง นะคะ ก็คือเอาด้านบนฝั่งขวามือหารด้วยด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะ เหมือนกับที่เคยผ่านมานะคะ บรรสุธีราจัดวุ้นกะทิ สามร้อย กระทง บรรจุใส่กล่องได้ ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ก็นำ สามร้อย มาคูณด้วย สอง ส่วนด้วย สิบสอง อ่ะ ตรงนี้อาจจะงง อ่ะ นักเรียนมาดูย้อนกลับมาดูข้อนี้นะคะ สบู่หกก้อนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สบู่หนึ่งก้อน ตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คือการ หนึ่งคูณอยู่กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วยหกนะคะ มันก็เหมือนกันนะคะ ก็คือเอาด้านบนฝั่งขวามือนะคะ มาเป็นตัวตั้งนะคะ หารด้วยด้านบนฝั่งซ้ายมือนะคะ เอามาเป็นตัวหารนะคะ อ่า คูณอยู่กับเลขหนึ่งที่อยู่บรรทัดที่สองนะคะ ก็คือมันจะมีสามสเต็ปนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือบนฝั่งขวามือก็คือสอง ส่วนด้วยด้านบนฝั่งซ้ายมือก็คือสิบสอง คูณอยู่กับเลขหนึ่งที่อยู่ตรงข้างหน้านะคะ มันแต่ว่าเลขหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนนะคะ นักเรียน เลขหนึ่งเขาไม่นิยมเขียน เราก็จะได้เท่ากับสองส่วนสิบสองนะคะ พอได้เท่าไหร่แล้วให้เรานำมาคูณกับสามร้อย เพราะว่าเขากำหนดให้ว่าเป็นสามร้อยกระทงนะคะ ก็คูณปกติ อ่ะ สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง อ่าไม่ใช่สิ สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง อ่ะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะเอาใหม่ เราตัดทอนตัวนี้ดีกว่าง่ายกว่านะคะ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง หก เป็นสิบสอง เพราะฉะนั้นข้างบนตัวนี้จะเหลือหนึ่งนะคะ ข้างล่างจะเหลือหก หก หนึ่งเป็นหก หกหารสามร้อยเหลือห้าสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบห้าสิบกล่องนะคะ ง่ายไหม ง่ายไหมอ่ะโอเคนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองไปศึกษาตัวอย่างที่คุณครูพาทำตัวนี้ก่อนนะคะอ่าลองดูนะคะว่าสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ให้ดูอย่างละเอียดนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูจะยังไม่ให้แบบฝึกหัดแต่ให้นักเรียนกลับไปทบทวน เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ เราค่อยมาเราค่อยมาดูกันนะคะว่าตัวเนี้ย มันจะ ไปอะไรยังไงต่อนะคะ มันจะต่อยอดไปอะไรยังไงต่อนะคะ โอเคสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอพอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ